สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมาติดตามเรื่องของน้องชมพู่กันซึ่งตอนนี้เรียกว่า <laughs> จะว่าติดตามหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าทางฝั่ง เอฟ ซี ของแม่น้องชมพู่เนี่ยเท่าที่ดูการโพสต์นะครับคือไม่ค่อยได้พูดเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่แล้วนะครับตอนนี้เหมือนกับว่าปล่อยมันไปเลยไม่คิดจะพยายามตามหาหรือว่าอะไรทั้งนั้นขณะเดียวกันนะครับทางฝั่ง เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็ยังมีบางกลุ่มนะครับที่ที่ติดตามเรื่องนี้ก็พยายามหาเบาะแสหาพิรุธหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ คือเอาง่ายๆนะครับสมมติว่าถ้าใครไม่เคยติดตามเรื่องนี้มาก่อนแล้วมองดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มแม่น้องชมพู่กับกลุ่มลุงพลเนี่ยก็อาจจะมองกันได้นะครับว่ากลุ่มลุงพลเนี่ยเป็นผู้ที่พยายามหาเบาะแสแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มผู้สูญเสียด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ากลุ่มแม่น้องชมพู่เนี่ยเหมือนไม่ได้พยายามอะไรเลยคือเหมือนไม่ใช่ผู้สูญเสียนะครับนี่กรณีที่แบบว่าถ้าใครเพิ่งดูแบบผิวเผินอะไรประมาณนี้ครับหรือเพิ่งมาติดตามในช่วงหลังๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าทางฝั่งแม่น้องชมพู่เนี่ยควรจะมีความกระตือรือร้นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ากลับกลายเป็นทางผู้ที่ติดตามเรื่องนี้แล้วทาง เอฟ ซี ลุงพลที่เขาพยายามหามันก็เป็นเรื่องแปลกมากๆนะครับ คือตอนนี้นะครับล่าสุดเลยเนี่ยกลุ่ม เอฟ ซี น้องชมพู่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องน้องชมพู่นะครับคือ เอฟ ซี ของคุณแม่เนี่ยก็พูดกันเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการแซะลุงนะครับแซะลุงเป็นระยะระยะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทางฝั่ง เอฟ ซี ลุงพลอ่ะก็มีแซะทางฝั่งแม่น้องชมพู่เป็นระยะระยะเช่นกันคือสาเหตุเนี่ยก็มาจากที่ว่าในช่วงแรกที่ลุงเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับก็เรียกว่าโดนกระหน่ำเลยทีเดียวทางฝั่ง เอฟ ซี ของลุงพลเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาคืนอะไรประมาณนี้แต่ว่าในกลุ่มของลุงพลเนี่ยแล้วก็ผู้ที่ติดตามเรื่องนี้เขาก็พยายามหาพิรุธหาร่องรอยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงๆเลยครับสุดแล้วเนี่ยก็มีหลายคนนะครับที่ที่ติดตามเรื่องนี้เขาก็ประมาณว่าโอเคพอแล้วนะครับพอแล้วไม่ตามแล้วเรื่องนี้เพราะว่าขนาดทางฝั่งของแม่น้องชมพู่ยังไม่สนใจเลยแล้วเราจะมาสนใจทำไมก็อ่านี่นะครับต่างคนต่างอยู่ move on กันไปเลยประมาณนี้ เอฟ ซี ลุงพลก็ติดตามเรื่องของลุงพลไปนะครับ เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ก็ติดตามเรื่องของแม่น้องชมพู่ไปกันไปเลยคือไม่ต้องสนใจกันแล้วนะครับเพราะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับแม่ไม่สนใจแล้วทางฝั่งลุงพลจะสนใจทำไม <laughs> ประมาณนี้ครับผม อย่างที่บอกนะครับว่า เอฟ ซี ของคุณแม่น้องชมพู่นี้ก็มีแซะลุงพลรายวันเลยทีเดียวครับบางทีก็แฝงตัวมาเป็น เอฟ ซี ลุงพลแล้วก็มาตินู่นตินี่โดยเรื่องที่ตินี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องใหญ่อะไรนะครับแต่หาเรื่องและใช้คำที่ดูก็รู้นะครับว่ามีเจตนาไม่ดีก็เรียกว่ามีรายวันนะครับอย่างล่าสุดนี่ก็เนี่ยครับโพสต์ประมาณนี้เลย ก็คือเขาพูดว่า เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยประมาณนี้ครับต่อไปก็ได้แค่ยืนเกาะรั้วอยู่หน้าบ้านคนดังเพราะลุงพลรวยและหันมามองบ้านตัวเองยังเหนื่อยหาเงินอยู่เลยเอาเงินมาทุ่มให้ลุงพลหมดแล้ว <laughs> แหม ธรรมดานะครับแต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่า จะทุ่มกันจนหมดตัวนะครับ เอฟ ซี เขาก็มีจำกัดไม่ใช่ว่ามีหนึ่งร้อยให้หนึ่งร้อยครับมีมีหนึ่งร้อยก็ควรให้สักห้าหรือสิบอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เหมือนกับว่าพวกนักร้องอะไรเงี้ย เอฟ ซี เขาก็เหมือนกับว่าซื้อให้หรือก็อาจจะมี ช่วยจ่ายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หมายความว่าจะทุ่มหมดตัวอะไรสักหน่อยนะครับตรงนี้ก็ ถ้าใครทุ่มหมดขนาดนั้นนี่ก็เรียกว่า คิดไม่รอบคอบนะครับอะไรประมาณนี้ครับผม ครับผมก็นี่แหละครับความเคลื่อนไหวล่าสุดก็ประมาณนี้นะครับ อย่างสรุปสรุปก็คือ เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้พูดกันเรื่องของน้องชมพู่แล้วนะครับไม่ได้สนใจอะไรก็รอตำรวจประมาณนี้ครับส่วน เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ยก็มีบางส่วนนะครับที่เรียกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าทางนู้นไปสนใจจะสนทำไมแต่ว่าก็มีบางส่วนที่ก็พยายามหาร่องรอยเรียกว่าแกะหากันทุกวันนะครับจากช่องอมรินทร์บ้างจากช่องไทยรัฐบ้างมีจากช่องแปดบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับช่อง พี พี ที วี นะครับที่เคยเสนอข่าวเอามาแกะปะติดปะต่อกันไปก็ถือว่าสนุกสนุกดีครับเป็นการประลองปัญญากันครับผมจับผิดกันไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ